สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
พี่แบงค์ครับอย่างในคลินิกทั้งหมดเนี่ยแพ็กเกจในการทำเสริมความงามอย่างเงี้ย มันต้องทำแพง ไหมฮะ
ก็ไม่จำเป็นนะคะจริงๆแล้วบริการเราเนี่ยมีราคาซึ่งเรียกว่าหลากหลายนะคะสำหรับหลายๆกลุ่มลูกค้าเลยอย่างเช่น
ฮะ อืม ครับ
กำจัดขนรักแร้สองข้างเนี่ย
อืม
คอร์ส8ครั้งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ยังไม่ถึงหมื่นเลย
อ๋อเหรอ
นะคะ8ครั้งอ่าฮะ
8 ครั้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือผู้หญิงทำงานที่เพิ่งเริ่มเข้าวัยทำงานก็ทำได้เพิ่งจบมหาลัยก็ทำได้
ครับ อืมพูดถึงว่าก็ไม่ได้กระทบกับเงินในกระเป๋ามากมาย
อ่า อ่าใช
ถ้าต้องการเสริมความงามในคลินิก
่ ถูกต้องแล้วเราก็ยังมี co-promotion ร่วมกับธนาคารหลายๆธนาคารซึ่งสามารถที่จะแบ่งจ่ายรายเดือนดอกเบี้ย0%ได้
ครับ อืม
นะคะทำให้เขาสบายขึ้นเวลาที่เขาจ่ายเงิน
อืมก็มีทางเลือกให้หลากหลาย
มีทางเลือกให้ลูกค้าด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญ
อืม ครับ แล้วอย่างการทำคลินิกมาเนี่ยคือตั้งแต่ทำมาเนี่ยคือปัญหาและอุปสรรคหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่เกิดกับการบริหารธุรกิจนี่เป็นด้านไหนครับ
จริงๆทุกๆธุรกิจมีปัญหาแหละ
ฮะ
นะคะแต่ปัญหาจะมากจะน้อยที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาคืออะไรแล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้น
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำนะคะ
อืม
ปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกยังไงความเชี่ยวชาญของพนักงานนะคะ
อือฮึ
หรือว่าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบริการของพนักงานขายอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่แน่นอนทางเราก็จะต้องมีการวัดผลมีการประเมิน
ครับ
มีการสอนมี
อืม
training อย่างสม่ำเสมอปัญหาพวกนี้ก็จะไม่เกิดนะคะ
อื ม อืมแล้วอย่างงี้นี่สมมุติว่า ถ้ามีคอร์สแพ็กเกจอย่างเงี้ยครับ แล้วเราแนะนำต่ออย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคุณผู้ชมมาช่วยเหมือนแบบช่วยขายอะไรเงี้ย
Member get member ใช่ไหมคะแนะนำมาผู้แนะนำแน่นอนเราก็จะต้องมีของขวัญพิเศษให้นะคะ
เอ ออะไรอย่างงั้นน่ะ อา อืม
ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับแล้วอย่างการติดต่อกับทาง Imagini กับ DAISY DIVA นี่เวลาจะเข้าไปดู
เว็บไซต์ค่ะก็
อาอะไรอย่างงั้นน่ะ
www.imaginiclinic.com
อืม
นะคะแล้วก็ Facebook ก็มี Imagini and DAISY Diva นะคะ Line ก็ได้เดี๋ยวนี้เขานิยมพูดคุยกันทาง
อืม อืม Instagram โอ้
Line
ครับ
ใช่ไหมก็มีแอดนำหน้า
<clears throat>
@imagini immagini พูดคุยได้เลย
อืม อ
ทางส่วนตัวก็ดู
ื ม
LINE อ่าน LINE เองด้วยนะคะ
อือ
ว่างก็เข้าไปตอบเข้าไปอะไรเองด้วย
ฮึๆ อืมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่างนะครับถ้าจดไม่ทันนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกจะโทรก็
ค่ะ จะโทรก็โทรมาที่โทรตรงมาที่สาขาได้เลย
ครับ
นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าจำเบอร์ไม่ได้เนี่ย เข้าไปที่ LINE @imagine นะคะแล้วก็บอกว่าสะดวกสาขาไหนทางเราจะสามารถบอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลย
อืม อืม อืมเพราะว่า11สาขานี่เดี๋ยวเขาแจ้งให้ทาง LINE หรือว่าก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ Facebook ก็ได้
เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ใช่หรือว่าเดี๋ยวนี้ง่ายใช้
นะฮะ
Google ไม่รู้อะไรถามอากูก็ Google ให้หมดเลย Imagine Clinic นะคะก็จะขึ้นดึ้งมาเลยค่ะ
เออ เอออากูนะฮะ อากู ใช่ อากูนี่ยิ่งกว่าขงเบ้ง
ตอบได้ทุกอย่างตอนนี้คำถามยาวๆยังตอบได้เลย
โอ้คุณผู้ชมนะครับวันนี้เราได้มาพบกับผู้หญิงเก่งนะแล้วผู้หญิงที่เป็นสาวออฟฟิศอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่า
อืม
วันหนึ่งฉันจะไปถึงจุดไหนเพราะมันไม่แน่หรอกครับว่าชีวิตคนเราคนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะพลิกผันชีวิตมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบพี่แบงก์ก็ได้
อืม อืม แต่ที่แน่ๆเราจะต้องมีความตั้งใจจริงจะต้องมีความขยันไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือไม่เป็นก็ต้องขยันใช่ไหมคะเป็นพนักงานก็
นะฮะ อืม อืม ฮะใช่ ก็ต้องขยันอืมอืม
รวยได้ก็ต้องขยัน ก็ต้องทำให้มากกว่าที่เจ้านายสั่งถ้าเราทำได้ขนาดนั้นค่อยคิดมาเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าทำยังไม่ได้
อืม ก็อยู่ต่อไป
ก็อยู่ต่อไปก่อน <laughs> ทำให้ได้ก่อนเป็นขั้นตอนเพราะว่าจะบอกว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจหนักหนาสาหัสกว่าการที่เป็นพนักงานออฟฟิศมาก
<laughs> นะฮะ ใช่ มาก เพราะเป็นพนักงานนี่ถือว่าความเสี่ยงน้อยกว่าเจ้าของธุรกิจ
คือมีวันหยุด ที่สำคัญเห็นชัดๆเลยพนักงานยังมีวันหยุดมีวันพักนะคะเจ้าของธุรกิจไม่มี
ครับ อืม อืม
กลางคืนก็ต้องเก็บไปฝันนะ
ใช่ฮะละเมอเลยครับ
ใช่ไหมคะ ตื่นมาเอาพอจะปลายเดือนอ่ะพอวันรุ่งขึ้นวันที่หนึ่งนับหนึ่งใหม่อีก
นับหนึ่งใหม่
แล้วก็ต้องนับทุกวันด้วยวันนี้เท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมคะอือหือ
อืม ใช่ฮะ นี่นะครับหัวอกหัวใจของคนเป็นเจ้าของธุรกิจนะ
อ่าฮะ
ถ้าอย่างพี่แบงค์บอกครับถ้าใครยังไม่สามารถทำงานที่เจ้านายสั่งให้มากกว่านั้นได้ก็ยังไม่ต้องคิดจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
เพราะมันยากหนักหนาสาหัสกันกว่านั้นเยอะ
มันเหนื่อย นะฮะ มาถึงสุดท้ายแล้วครับพี่แบงค์อยากให้พี่แบงค์ฝาก ข้อคิดในการทำงานให้คุณผู้ชมนิดนึงครับว่า กว่าที่เราจะเปลี่ยนผัน จากการเป็นพนักงานไปถึงเจ้าของธุรกิจแล้วทำงานธุรกิจจนเจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้เนี่ยใช้ข้อคิดในการทำงานยังไง
ขยันค่ะขยันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดขยันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะต้องรักในงานที่ทำ
อย่างเดียว อืม อืม
นะคะแล้วก็จะต้องให้เกียรติตัวเองให้เกียรติเพื่อนร่วมงานให้เกียรติเจ้านาย
อืม
นะเขาสั่งมาอย่างนี้ก็คือต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆอันนั้นจะยากที่จะประสบความสำเร็จบอกเลยความขยันคือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำงานอย่างฉลาดด้วย
ครับ อืม อืม
นะคะรับฟังเวลาที่มีคนคอมเมนต์นะคะเปิดใจให้กว้างแล้วก็เอาสิ่งที่เขาคอมเมนต์ที่เขาติชมเนี่ยเอามาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อพัฒนาตัวเองการพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์กรพัฒนาสิ่งที่เราดูอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ อืม อืม อืม
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับใช้ข้อคิดของพี่แบงค์มาดำเนิน ชีวิตในการทำงานนะครับแล้วคนที่ทำธุรกิจอยู่ก็ฟังไว้นะครับต้องขยัน
ต้องขยัน
นะฮะ แล้วข้อคิดที่พี่แบงค์ทำที่พี่แบงค์บอกเนี่ย ทำมาจากสิ่งที่ทำมาทุกวันทำจากความจริงมาทุกวันนะครับลองใช้ข้อคิดนี้ดูนะครับไม่แน่นะครับคุณผู้ชมอาจจะ
อืม
รวยเหมือนพี่แบงค์ก็ได้นะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับทางรายการทำงานทำเงินนะฮะก็ขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับทางรายการและมาให้ความรู้กับทางคุณผู้ชมนะครับขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของคุณแบงค์อัญญรัตน์ในวันนี้นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้หญิงที่อยากมีธุรกิจเป็นของตนเองนะครับและกล้าที่จะลงมือทำรวมไปถึงนำข้อคิดและวิธีการทำงานต่างๆมาปรับใช้ในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเหมือนดังเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ที่พัฒนาตัวเองนะครับจากสาวออฟฟิศสู่เจ้าของธุรกิจคลีนิกเสริมความงามและได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีจนขยายสาขาไปกว่า11สาขาเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้นะครับทางรายการทำงานทำเงินก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กที่จะช่วยดูแลคุณทุกวันนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร IDD 3 อย่างดีต่อสมองตาและตับของคุณนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสครับที่จะช่วยดูแลกระดูกให้แข็งแรงส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการรับชมรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถชมได้ที่ Facebook Fanpage ทำงานทำเงินนะครับรวมถึง YouTube Channel ครับช่อง Me Infinity Channel นะครับก็เข้าไปคลิกเลือกชมกันได้นะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่าทำงานทำเงินก็จะสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราได้เลยครับส่วนในวันนี้รายการทำงานทำเงินและทีมงานก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้โชคดีครับ